สวัสดีครับ สวัสดีครับนั่นเอง วันนี้ปิดสีนะเนี่ยปิดสี
วันนี้คือสีจากกวดสีครับ
วันนี้เราก็มาก่อนเขาอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ <laughs> พวกเราไม่รู้จะรีบไปไหนกันครับกินข้าวยัง
ยังเลยวันนี้
โอ้ข้าวยังวันนี้ข้าวยัง
เช้า
มาเจียงตู้ใส่กระตู้ ใส่กระตู้ มา ตอนนี้เราก็มาเป็น3เชือกแรกนะครับผม ไป นี่ แต่เป็นดีด้าจังเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็ วันสุดท้ายของปีนะครับวันที่31ธันวานะครับผม พรุ่งนี้ก็ ปีหน้าแล้วนะครับปีหน้าปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้เรามาก่อนเราก็มาเล่นน้ำไกลๆหน่อยนะครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็จะ กินหญ้านี่ก่อนวะ นี่มันชื่อหญ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับลืมอีกแล้วนะครับผม เราหญ้ามากอยู่ในคุณต้นเนี่ย ส้มนี่เหรออ่ะเปรี้ยวโบ๊ะเหรอ ฮะ แม่นวะเยอะ คุณต้นบอกว่า กระดุมเงินกระดุมทองนะครับ ดูก่อน นี่นะครับเพี้ยนนี่วะดูเหรอโอ้ยดู คันหัวไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม พี่สุพจน์กับนำโชคนะครับเดี๋ยวรอจุ๊บแจงเอ้ย พี่ยอดมาซ้าย วันสุดท้ายของปีก็จะลวนๆหน่อยนะครับผมเครื่องลวนนะครับผมเครื่องผมนะครับลวน ให้บักอึง ฉีดให้บักอึงเสร็จแล้วก็จะให้จุ๊บแจงฉีดต่อนะครับ31ครับ
เอ้าส่งท้ายปีวันนี้บ่
ใช่ครับผม
ท้ายครับวันนี้
วันนี้ส่งท้ายปีเน้งกินโค้กครับผม ฮะ
นี่ครับสุดท้ายครับ
ส่งท้ายกันมาตรงนี้ดิ
ส่งท้ายกินโค้กนะครับส่งท้ายกินโค้ก
ส่งท้ายปล้นร้านทองครับ
เลย
ไม่เอา
มาทองหยิบทองหยอด ทองม้วน ทองอะไรอีก มา ก็ นี่พี่น้องยังไม่มานะครับแค่อยู่กับพี่พศเฉยๆนะครับ ก็แยกกับพี่พศไปแค่ตอน ไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่ได้เดินด้วยกันแค่ตอนไปงานช้างเฉยๆนะครับบักเตี้ย ปีหน้าก็ขอให้สูงๆกว่าเดิมนะเตี้ย มา จุก หน้ามา คุย มาโอ้ยเอา ห่วย โอ้ยจะหนีน้ำมันไกลแท้มา มา
รถมามานะมา
โอ้ย
รถมามา
เจ้าเคยเห็นสร้างนี้น้ำบ่ อาจารย์เต้ย เจ้าเคยเห็นสร้างนี้น้ำบ่
เดี๋ยวลาพดอยู่
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
พี่อรไทยนะครับพี่อรไทย เออ ต้องกอบดอก น้องจีนาวะ น้องจีนาวะจีกนะหมูคิววะฮะ โอ้ยอยู่เฉยๆหน่อยเป็นไรแจ้งอะไรมุดอะไรเข้าเองนี่เนาะ มา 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 เน่งรอเน่ง โอ้ โอ้กว่าจะเสร็จโอ้ เองล้างดีๆว่ามันจะได้สวยๆนี่มา
ตอนนี้หลวงพ่อ
เบนไหมกี่ เบนมวยเบน เออเฮ้ยไอ้ โอ้ยเฮ้ย แต่ทำไมมันกวนอย่างนี้เอ้ยกี่เก่งเรากี่โอ้ย อุ้ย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  อุ้ย เอ้ย อันนี้มาเนียง อ๋อ โอ้ยไม้เขาหักอีกแล้วนี่
โอ้ยอะไรแจ้ง
เนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ลงมา ลง
กินหญ้าก่อนก็ได้ครับกินหญ้าก่อน
โอ้ย
โอ้ยเราไป
กี่ไอ ไปตรงไหนหักตรงนั้น
ลงไปจอมาเลยไป
ไอ้แจงจุกก็เป็นนาจุก ฮะจุก จุกไม่ก็เป็นนาจุก แน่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 แอบโชคอยู่ไหนแน่แน่คุณต้น คุณต้นแอบโชคอยู่ไหนได้ไหมเจ้าโชควิ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อปีน คนจุ๊บแจงอยากปีนต้นไม้ครับผม อันนี้เน่ง เน่งเน่งถือกล้องไอ้ทีเน่ง เน่งเน่งก็คือกี่โอ้ยมีหมื่น โอ้ เน่ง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 ถือกล้องส่องมาทีเน่ง เน่งเน่งเร็วๆเน่ง นี่นะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันยังไม่รู้ตัวนะครับผม พับพับพับ มามามา เฮ้ยเฮ้ย เอากี่รอบดิ เอากี่รอบกี่รอบดิ เอากี่รอบดิ โอเค
ก็ ยิงละมองนี่
มองกี่หน้าเตือนนะไปจีบแนงแน่
หืม
เนาะ
อันก็ยิงละ
เอ้ยทำไมมันดีได้อย่างเลยวันนี้วันสุดท้ายแห่งปีของปีนะครับผม เอาบอลอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับเลย
อะไรเดี๋ยวถามก่อนว่าตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังครับ บอ จะวิ่งไปไหนครับเมื่อกี้ เขาวิ่งมาอาบน้ำ อาบยังไงยังกินอยู่เลยครับ โอ้อาบน้ำ3 รอบอาบไปไหนแล้วครับ อ๋อนี่ครับบอบลอย เอาไปจีเลยปลอยอย่ากว่าไป อ่ะ ขยายจีนี่นี่ เดี๋ยวการกล้องว่าไม่การกล้องว่านี่ การกล้องนะเปิดซ้ำๆเด้อ อาการขวานึงฮะ เนี่ย
อันนี้ฮะ
เรียบร้อยแก้วเนี่ย
อะไรสิ ควักพัก เรียบร้อย เจ๊ง
อีมวยซอกอีมวยซอก โอ้ ไม่ได้เว้ยเนี่ยลูกโป่งเลยเว้ย หักรั่วแล้ว เดี๋ยวเรามีแผนนะครับมีแผน
เออแล้ว
เมื่อกี้เห็นกบไหมครับเมื่อกี้เห็นกบไหมครับ เห็นกบนะครับนำโชคงงไหมครับ
อะไรน้ำโชคบอกว่าอะไร
นี่แหละไอ้นั่นจุ๊บแจงไปก็เลยจัดให้ซะหน่อยนะครับเอาคืนนะครับเอาคืนนำโชคนะครับผม ไปดูนะ โดนแล้วเวลาเองขอจะ โดนแล้วนะครับผมคุณต้นรู้สึกยังไงบ้างครับคุณต้นเห็นจุ๊บแจงกระโดดเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ มากินหนักอยู่มา เฮ้ย โอ้ มา โอ้ ไม่บอกปล่อยไปแล้วนะครับ โอ้ไม่กินหนักเลย เอ้ยโดนน้ำแล้วดีได้ยังเลยเอง โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปแสดงก่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมนะครับผม <laughs> เราได้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ <laughs> อะไรนะครับเมื่อกี้อะไร
ไม่อย่าโชค
ผมไปดูคลิปย้อนหลัง พี่เต้นนี่น่ารักมากเลยนะครับผม
นั่นขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
จัดเต็มเลยนะบอบลอยนะครับบอบลอยบอบลอย บอบลอยนะครับบอบลอย ไม่ช้างไม่เท่าไหร่หรอกคนนี่แหละครับผม
ควันต้องขึ้นอยู่แล้วแหละ
คนนี้ทีเด็ดมากเลยนะครับผม ไปบายบายครับผมไปแล้วนะครับผม
กับมาตรการตั้งการ
<laughs> นี่เขาก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับพวกเรามาก่อนก็สนุกก่อนเพื่อนนะครับพวกเรา <laughs>
ภายในโครงการ
พวกเรามาก่อนก็สนุกก่อนเขาเลยนะครับผม
ล้างมือให้บ่อยๆนะครับหลังจากผ่าน